เจนนี่รัชนกตอบตรงๆ ตั้งเป้าชีวิตไว้ยังไง ร้อยล้านยังไม่พอ จากที่ทราบกันว่าเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และสามียิวฉัตรมงคล เพิ่งซื้อบ้านร้อยล้าน อยู่กับลูกสาวทั้งสองคน ท่ามกลางหลายคนอึ้งในความรวย และชื่นชมในความขยันทำงานของทั้งคู่ ที่ทำให้มีวันนี้ ประสบความสำเร็จในหลายด้าน ล่าสุดพิธีกรรายการตีท้ายครัว ถามว่าตั้งเป้าชีวิตไว้ยังไง สาวเจนนี่เผยว่า ตั้งเป้าไว้ว่า วันหนึ่งมีเงินร้อยล้านแล้วจะพอ แต่พอมาถึงจริงๆ มันไม่พอ มันต้องมีอีก ต้องสร้างอีก ต้องมีอีก เรามีลูกสองคน ลูกจะได้แบ่งกันยังไง โตขึ้นลูกจะทำยังไง ก็เลยคิดว่าทำไปเหอะ เรายังมีแรง